นะโมตัสสะนะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอะอุขอให้พยันอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุสาธุ ผมยูทูบช่องนักบุญพเนจร เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพคาถาที่สวดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้ครับคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ ครับผม ใครอยากลองไปใช้ดูไปใช้ได้ครับสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสักสิบห้านาทีตื่นเช้าขึ้นมาจิตท่านก็จะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับผมเอาเป็นว่าเป็นความเชื่อครับ ก็ใครอยากลองไปใช้ดูไปใช้ได้ครับ ก็ไม่ว่ากัน ครับวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวประเด็นดังของสังคม นักบุญพเนจรก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับเรื่องราวดีๆครับผม ประเด็นนี้ที่เป็นข่าว ก็มันจะเป็นประเด็นดังอยู่สองเรื่อง ที่ทางภาคใต้ครับก็เป็นคดีอุ้มนะครับเป็นคดีอุ้มของเหล่าผู้มีอิทธิพลมาเฟีย ในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ครับคดีนี้ก็ตามตัวกันอยู่คือเสี่ยสุรัตน์ครับผม อ่ายังหนีลอยนวลอยู่ครับเสี่ยสุรัตน์ เอาเป็นว่า คดีเกี่ยวกับการอุ้มเสี่ยโกศล ที่ นางสาวจินดาลานะครับ เมียของเสี่ยโกศลออกไปออกรายการโหนกระแสครับรายการดังของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็สัมภาษณ์ สืบไปสืบมานะครับ จากไทม์ไลน์ข่าวเนี่ยก็คือเมียเสี่ยโกศลเนี่ยได้ไลฟ์สดว่าสามีหายไปนะครับทั้งคืนแล้วก็ได้ไลฟ์เข้าไปในที่เกิดเหตุพบคราบเลือดอยู่ในที่เกิดเหตุที่เสี่ยโกศล โดน ทีมอุ้มนี่ครับ ชักชวนออกไปดื่มเหล้านอกบ้านไปตั้งวงเหล้านอกบ้านนะครับ ธรรมดาเสี่ยโกศลเนี่ยเขาจะกินเหล้าอยู่ที่บ้านแต่ เผอิญวันนั้นมีคนมาชักชวนเขาออกไปกินนอกบ้านนะครับ เอาเป็นว่าคดีนี้เป็นคดีอุ้มเป็นกระบวนการครับ มีผู้ก่อเหตุหลายคนนะครับ มีผู้เกี่ยวข้องนับสิบคนนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ชัยยานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์เนี่ย ก็คาดการไว้ว่ามันมีการวางแผนและเป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการวางแผน แล้วก็หลอกล่อให้เสี่ยโกศลเนี่ย ออกไปในพื้นที่ก่อเหตุนะครับผม เอาเป็นว่า จากการสืบสวนสอบสวน ของชุดสืบสวนของชัยยานะครับแกะรอยคือ ตามตัวเสี่ยสุรัตน์อยู่นะครับ อ่ายังลอยนวลนะครับ ทีนี้ จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ไปพบรถที่ใช้ก่อเหตุทั้งหมดสี่คันนะครับ รวมกับรถกระบะที่ทาง ผู้ต้องหานะครับที่ยิงเสี่ยโกศลคือนายแนทเนี่ย ที่จับมาได้ก็มีนายแนทนายเจตแล้วก็คุมตัวอีก มาอีกนะครับที่ร่วมกระบวนการไม่ว่าจะเป็นคนขับเรืออ่าเป็นคนขับเรือที่แล้วก็คนที่ช่วยกัน ขนร่างของเสี่ยโกศลนะครับ ไปขึ้นเรืออ่าเพื่ออำพรางนะครับผมทีนี้ จากกระบวนการที่เกิดขึ้น พอเสี่ยโกศลเนี่ย ได้เสียชีวิตนะครับ นายแนทก็ใช้รถเนี่ยครับ มันจะมีรถกระบะอ่ามันจะมีรถสี่คันมีรถกระบะที่ยึดมาได้ยึดมาได้คือ รถกระบะเนี้ย ใช้ในการก่อเหตุ แต่บังเอิญมันมีคันหนึ่งที่ไปยึดมาใน ตัวเมืองสุราษฎร์ครับ ก็คันนี้ เอาไปซ่อมเพราะว่ารถคันนี้ขับพาร่างเสี่ยโกศลไปเนี่ย ไปเสียหลักชนนะครับแล้วก็เปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งโดยอีกคันหนึ่งก็ขนร่างเสี่ยโกศลไปฝังไว้นะเอาไปฝังไว้ที่บ่อดินก่อนนะครับ พอฝังไว้ที่บ่อดินพอมันเป็นข่าวอ่าเป็นข่าวแล้วก็ทางชุดสืบสวนสอบสวนอำเภอไชยาเนี่ย ของสุราษฎร์ธานีเนี่ย อ่าตาม ตามหาพยานหลักฐานนะครับ ก็กลายเป็นว่า ผู้ต้องสงสัยอ่าหรือผู้ต้องหานะครับ เอา ไปขุดเอาร่างเสี่ยโกศลขึ้นมาจาก อ่าใกล้ๆบ่อดินนะครับที่ไปฝังไว้ แล้วก็มันมีจอบอ่ามีจอบที่เป็นพยานหลักฐานนะครับ จากไทม์ไลน์ข่าวก็มีจอบมีอะไรที่ เอาไปนำซ่อนทิ้งไว้อะไรประมาณนี้นะครับของ ผู้ต้องสงสัยอ่าหรือผู้ต้องหา ทีนี้ มันมีการรับสารภาพของนายแน็กนายเจตนะครับ ว่าผู้ร่วมกระบวนการเนี่ยน่าจะเป็นทีมหัวหน้า ทีมหัวหน้าเนี่ยก็คือ เสี่ยสุรัตน์ครับผม จากไทม์ไลน์ข่าวที่สอบถาม นางจินดาหลาเนี่ยเมียของเสี่ยโกศลบอกว่า เคยได้ยินเรื่องราวที่ว่ามีความขัดแย้งกันมายาวนานนะครับระหว่างสองตระกูลระหว่างตระกูลเสวตสินอ่า และตระกูลยางอ้นอะไรประมาณนี้แล้วก็ มีการ อุ้มนะครับอุ้มและเป็นคดีความเนี่ย ทางฝ่ายของเสี่ยสุรัตน์อ่าก็เสียชีวิตหลายคนนะครับ เอาเป็นว่า ด้านของฝ่ายเสี่ยโกศลเนี่ย ก็มีผู้เสียชีวิตเหมือนกัน เอาเป็นว่าระหว่างทั้งสองตระกูลนี้ อ่าการที่อุ้มเสี่ยโกศลไปเนี่ย ก็บอกได้ตรงๆว่าเป็นการแก้แค้นนะครับอาจจะเป็นการแก้แค้นข้อสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นการแก้แค้นนะครับ แล้วก็ความแค้นระหว่างสองตระกูลประเด็นที่หนึ่ง ก็คือประเด็นนี้นะครับเพราะว่ามันมีมายาวนานส่วนประเด็นที่สองนี่คือประเด็นที่ มีความขัดแย้งเกี่ยวกับการค้าอาหารทะเลสดของเสี่ยโกศล เพราะว่ามันมีคนขับเรือนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องในคดีนี้ จำนวนหลายลำครับ แล้วก็สืบไปก็คือช่วยกันอำพรางอ่าร่างของเสี่ยโกศล เพราะว่ามันมีเกี่ยวกับ ผลประโยชน์ของการค้าอาหารทะเลสด เพราะว่า ทั้งสองฝ่ายเนี่ย เป็นหัวเรือใหญ่ที่รับซื้ออาหารทะเลสดในละแวกอำเภอไชยาครับผม แล้วก็ทั้งสองตระกูลเนี่ยมีการลงการเมืองท้องถิ่นนะครับ เพื่อแย่งชิงอำนาจกันอยู่ ทีนี้มันก็เลยเป็นเหตุเป็นผลว่า อ่ะต่างฝ่ายต้องการผลประโยชน์นะครับ แล้วก็มีความขัดแย้ง อ่ากันทางธุรกิจด้วย อะไรประมาณนี้คือแย่งชิงอำนาจกัน ทีนี้ เอาเป็นว่าเสี่ยโกศลเนี่ยจะเป็นรายสุดท้ายหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ครับร่างของเสี่ยโกศลเนี่ยยังหาไม่เจอนะครับ ยังหาไม่เจอ จากไทม์ไลน์ข่าวที่ผู้ต้องหารับสารภาพว่า ขุดเอาร่างเสี่ยโกศลจากที่มันเป็นข่าวแล้วขุดเอาร่างเสี่ยโกศลจากบ่อดินนะครับ อ่าไปขึ้นอ่าไปขึ้นเรือนะครับ ไปขึ้นเรือและนำไปทิ้งอ่าที่กลางทะเล เมียของเสี่ยโกศลน่ะ คุณจินดาหลาเนี่ย นำเรือออกไปหาเสี่ยโกศลตั้งแต่วันที่หายไปนะครับอ่าและก็เข้าไปหาร่างเสี่ยโกศล ในจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็ไลฟ์สดอ่าเป็นคลิปนะครับ แต่ก็นำเรือออกไปหาก็ไม่พบร่างเสี่ยโกศลและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรวมพลออกไปค้นหาตามจุดที่ ผู้ต้องหาไปชี้จุดนะครับอ่าผู้ต้องหาไปชี้จุด แต่ก็ไม่พบร่างเสี่ยโกศลอยู่ดี เป็นเพราะเหตุใดไม่รู้เพราะว่าผู้ต้องหาบอกว่าได้ใช้แท่งปูนนะครับสามแท่ง มัด อ่ามัดติดกับร่างเสี่ยโกศลเสี่ยโกศลเป็นคนร่างใหญ่ครับจะต้องใช้แท่งปูน อ่าหลายแท่งมัดกับร่างเสี่ยโกศลแล้วเอาไปทิ้ง อ่าในทะเลนะครับทะเลมันก็กว้างแต่ผู้ต้องหาคนขับเรือเนี่ยก็ตามชี้จุดครับผม ทีนี้ มันมี ผู้ต้องสงสัย ที่เกี่ยวข้องเนี่ยหลายคน ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนและก็แกะรอยนะครับตามพยานหลักฐานที่มีอยู่โดยใช้ผู้ต้องหาเป็นคนซักทอดนะครับ คือการที่จะจับ จะจับกระบวนการนี้ได้ ต้องใช้ผู้ต้องหานี่แหละครับคนที่จับได้อ่าสืบไปแล้วก็ซักทอดกันไปอะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะเป็นเหตุเป็นผลครับ ว่า ตัวนายเจตเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็นายแน็กก็อยู่เหตุการณ์ตั้งแต่ต้น ทีนี้ การที่กระบวนการนี้ทำเป็นกระบวนการนั้น ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกลุ่มใหญ่อ่าเป็นกลุ่มมาเฟียเป็นกลุ่มใหญ่ และทีนี้เหตุผลที่สองเนี่ยต้องดูด้วยครับว่า จากการไปค้นอ่าจากการไปค้นแต่ละจุดเพื่อหาพยานหลักฐานนะครับ มีการทำลายพยานหลักฐานหลายจุดนะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ได้ครบ อ่าเพื่อให้การอำพรางคดีเนี่ยคลุมเครือ ก็คือสืบสวนสอบสวนก็คาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะพยายามทำให้ตัวเองรอดนะครับ และตอนนี้นะครับ การสืบตามตัวเนี่ย การออกอนุมัติหมายจับ ออกอนุมัติหมายจับไป หลายคนนะครับ แล้วทีนี้ หนึ่งในผู้ที่โดนออกอนุมัติหมายเนี่ยก็เป็นเสี่ยสุรัตน์ครับ แล้วก็นายโก้นะครับหลานของเสี่ยสุรัตน์ ทีนี้เป็นเหตุเป็นผล เอาเป็นว่า เสี่ยสุรัตน์เนี่ย หายไป ตั้งแต่ที่ก่อเหตุเนี่ย ยาวนาน เป็นสิบกว่าวันแล้วครับอ่าเป็นสิบกว่าวันนะครับ ก็หายไปเลยครับตั้งแต่วันที่ก่อเหตุนะครับ หายไปพร้อมกับอ่าเพื่อนสาวคนสนิทนะครับอ่าไม่เกี่ยวกับเมียของเสี่ยสุรัตน์ อ่าเพราะเมียเมียเสี่ยสุรัตน์ปฏิเสธนะครับว่าไม่ไม่รู้ไม่เห็นอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าเสี่ยสุรัตน์ก็หายไปนะครับหายไปหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือหลบหนีลอยนวลไปแหละครับ แล้วอีกคนนึงก็คือนายโก้ ก็มีรถของนายโก้ร่วมก่อเหตุด้วยนะครับ ก็ทั้งสี่คัน สี่คันครับ ที่เป็นพยานหลักฐานที่เจ้าที่ตำรวจ ไปยึดมานะครับผม พร้อมกับเรือที่ใช้ขนร่างเสี่ยสุรัตน์ไป เพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับพยานหลักฐานต่างๆก็น่าจะครบแล้วแต่เหลือแต่ตัวผู้ต้องหาแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเสี่ยสุรัตน์และก็ ผู้หญิงคนสนิทอ่าหญิงสาวคนสนิทนะครับ แล้วก็นายโก้นะครับคนที่เป็นหลาน ก็ยังหนีหาย ตามตัวไม่เจอครับก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งการแกะรอยของชุดสืบสวนสอบสวนหาข่าวตามแกะรอยอยู่ ทั้งไม่พบร่องรอยของ เสี่ยสุรัตน์และก็นายโก้เลยนะครับ คาดว่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่สุราษฎร์แล้วแล้วก็ไปลอยต่อ ที่ต่างประเทศครับอ่าประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับน่าจะเป็นมาเลเซียที่ออกไปได้นะครับ เพราะว่าการใช้เรือของเขาเนี่ย เสี่ยสุรัตน์ค่อนข้างชำนาญทางเรือและก็ เป็นเหตุเป็นผลครับ ว่าตัวเขาเองเนี่ยกว้างขวาง ก็อาจจะรู้ช่องทางหลบหนีหรือรู้จักคนอะไรประมาณนี้ คดีนี้เป็นคดีใหญ่ของสุราษฎร์ครับเพราะว่าหนึ่งเจ้าที่ตำรวจ สันนิษฐานคดีว่า น่าจะทำเป็นกระบวนการและก็มีการวางแผนมาก่อนล่วงหน้าครับ เพราะว่าการหลอกล่อผู้เสียหายออกไปเพื่อนั่งดื่มกินแล้วก็พูดคุยนะครับ เป็นการ จัดเตรียมพร้อมไว้อ่า เพื่อ ก่อคดีอยู่แล้วแล้วก็มีการอำพรางคดี มีการอำพรางคดีอย่าง คืออย่างที่ตำรวจอะหาพยานหลักฐานต้องมาหาพยานหลักฐานเอง แล้วก็เป้าหมายเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้เข้าใจว่าเป็นเหตุเป็นผลครับว่า ผู้ต้องหาเนี่ย พยายาม ที่จะ ไม่ให้เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนได้พยานหลักฐานไปครบครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทั้งสองคดีใหญ่นะครับที่ทางใต้ ก็เป็นเหตุที่ ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนสังคมว่าสังคมควรจะ มีการให้อภัยดูแลกันนะครับ สังคมควรมีความใจเย็นนะครับ ไม่ให้อำนาจ อำนาจหรือ ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น หรืออำนาจของเงินอยู่เหนือกฎหมายครับ ประชาชนอย่างเราก็ จะมีความ กังวลหรือหวาดกลัวนะครับกับอำนาจหรืออิทธิพล อำนาจอิทธิพลอำนาจเงินที่เหนือกว่ากฎหมาย กฎหมายไม่สามารถตามตัวไล่ล่า บุคคลที่ก่อเหตุในคดีได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีทั้งสองคดีครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ ที่ กระบี่เหมือนกันนะครับ ที่จังหวัดกระบี่ เอาเป็นว่า ก็ตามกันดูครับ คดีนี้จะสิ้นสุดยังไง คดีใหญ่ อุ้มเสี่ยโกศล นะครับนักธุรกิจค้าอาหารทะเลสดนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุขอขอบคุณท่านที่กด subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจร ด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ